อ่ะ
พี่ไอ้มันมีนี่ด้วย
ฮะ อ่ะมาถึงแล้วครับ Volks Caravelle นะยกมาจาก พัทยาอาการเข้าเกียร์แล้วไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับ Volks Caravelle นะครับ มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวดูแลให้ มีอะไรเอ่ย
บางบอกว่าเขานี่ให้ให้พี่
ฮะ
ค่าทางด่วน
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้จัดการให้เดี๋ยวจัดการให้ อันนี้ค่าทางด่วนรถขึ้นทางด่วนมาเลยนะครับ อันนี้ ที สี่ ที สี่ เดี๋ยวรอนะอันนี้อ่า เช็คระบบเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ซ่อมเกียร์ต่อเกียร์ออโต้ต่อนะอาการเกียร์อ่าเกียร์ลื่นคลัตช์ลื่นนะออกตัวคลัตช์ลื่นไม่มีแรง อันนู้นที ทีอะไรไม่รู้ทีห้าทีสี่ทีห้าไม่รู้นะเดี๋ยวดูพรุ่งนี้นะครับอาการเข้าเกียร์แล้วไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองดู ขับดู อ่ะมานี่ วีระคาร์เซอร์วิสครับ Volks Caravelle ถอยหลังได้ไหม เดี๋ยวให้รถยกเขาออกไปก่อนถอยหลังหลบอ่าแล้วใครจะช่วยเข็นเข้าวะเนี่ยตายละ เดี๋ยวเขาช่วยเข็นเข้าก่อนดีกว่า เดี๋ยวช่วยเข็นเข้าหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวลองเข้าเกียร์ดูมา เลขไมล์สามแสนหนึ่งนะมาดูเลขไมล์ก่อน เลขไมล์สามแสนหนึ่ง อ่ะเข้าเกียร์ อ่ะถอย อ่าวิ่งเปล่าเลยเร่งตัวเปล่านะ เร่งเปล่าพยายามจะถอยเหมือนกันนะแต่ไม่ถอย อ่ะ N D อันนี้ดีนะอ่ะเดินหน้า ไม่ไปเลย ไม่ไปเลย N อ่าเดี๋ยวถอยหลบรถยกก่อน เหมือนมันจะพยายามจะถอยอยู่นะ ต้องเร่งๆหน่อย อ่าถ่าย เร่งตัวเปล่าเลยอ่ะมันพยายามจะถอยอยู่นะแต่มันไม่ถอย ยังไงจะเข็นเข้าได้เนี่ย เราต้องเข็นหลบรถเขาก่อน จะกลับรถก่อนไหม กลับรถก่อนไหม เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้จะต้องเข็นเข้ามันจะไปขวาง เข็นเข็นถอยหลังมาก่อน ถอยหลังได้ไหมเข็นถอยหลังนี่ เข็นถอยหลังนะเดี๋ยวหลบหลบให้รถยกเขาออกไปก่อน อ่ะพอ เดี๋ยวให้รถรถอะไรเขาออกไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ เราเอาเข้าก่อนไม่ได้เดี๋ยวไปขวางเขา วีระคาร์เซอร์วิสครับซ่อมเกียร์ออโต้ Volks Caravelle ทุกรุ่นทุกปีนะครับอันนี้อาการเข้าเกียร์แล้วไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการดูแลให้นะครับหายขาดหายห่วงแน่นอนไม่ต้องกลัว นะครับรับซ่อมเกียร์ออโต้นะครับทุกรุ่นทุกปีนะครับทุกทีนะครับ Volks Caravelle นะครับทุกทีเลยอ่ะ ครับขอบคุณครับวีระคาร์เซอร์วิส อ่ะพอ